เดี๋ยวตามไปดูหลานเล่นน้ำ ได้ยินเสียงแว่วๆไม่รู้อยู่ตรงไหน สงสัยตรงนู้นมีหมานอนเฝ้าอยู่ ตามไปดูค่ะ ไปดูหลาน ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นน้ำ เขาอยู่ตรงนี้เหรอตาล ฮะเขียวนี่นึกว่าตาล อย่าไปดูเขาเล่นน้ำ ผมก็มาอีกแล้ว ตามมา โอ้ยเล่นกันดีๆนะลูก จมน้ำนะ โอ้น้ำยังลึกอยู่เลย หนู ระวังลูกจมน้ำ
ไอ้บอกว่าน้ำมันแข็ง
น้องแพน สนุกไหมครับ
แอนบอกหนาว เดี๋ยวผมจะลงไปจะลงไปอยู่กับมันเนี่ยแหละ
เออ ต้องลงหนูเดี๋ยวช่วยไม่ทัน โอ้ดูน้องด้วยนะ โอ้
โอ้ยน้ำลึกแล้วเนี่ยไอ้แพนยืนไม่ถึง
เออ น้องพาร์ทสนุกไหมครับ เล่นน้ำคลอง ยายนั่งอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ ไหนไอ้หน่อยเขาบอกเขาจะมาตัดหน่อไม้ไป อืม มาทางนี้ลูกไม่มีต้นไม้มาทางนี้เร็วมาเล่นกับพ่อนี่เร็วมาเล่นกับ พ่อใช่ไหมหนูมันเรียกพ่อเหรอ
เรียกพ่อ
อืม เมื่อเด็กกรุงเทพไม่เคยเล่นน้ำคลอง
ไม่เคยหรอก
ไม่เคยเลยใช่ไหมครั้งแรก
แต่ว่าเพชรกับพัดอะบ่อย
เออ
ตามไปใต้บ่อย
เออ
ไปอยู่บ้านพี่ทวด
น้องแพนน้องแพนสนุกใหญ่เลย น้ำก็เชี่ยวอยู่นะ
ยืนนี่ลองยืนดิ
โอ้ดูน้องด้วยนะโอ้
จับมือลุงไว้จับมือลุงไว้แล้วยืน
ถอดถอดถอดเสื้อผ้ากองอย่างนี้เลย ดูสิคะน้ำไหลเชี่ยวอยู่นะ
ยืนนี่ยืนนี่เอาขา
ถึงน้ำจะน้อยแต่ก็เชี่ยว
เอาขาไปแตะพื้นดิขาแตะพื้น ถึงไหมลูก แตะพื้นสองข้างเลยเดินบนพื้นเลยเดินบนพื้น ไหนลองเดินให้เดินให้ลุงดูดิ เออน่ะเนี่ยขามันถึงนี่
ถึง แต่ไม่กล้า
ไม่กล้าขาแตะ เอาขาแตะพื้นดิลูก
<laughs>
ไม่ช่วยหรอก
ไปถึงนู่นกันแล้ว
เนี่ยอย่าไปไกลนะอย่าไปไกล
เดินไปดูก่อนจะลกหน่อย โอ้
เดี๋ยวไปเหยียบอะไรเข้ามาตรงนี้ก่อน
เนี่ยพ่อมีไม้เต็ม
ระวังนะไม้ไผ่แหลมๆอ่ะโอ้พาน้องมาเล่นตรงโล่งๆตรงนี้โอ้
แล้วมันมีไม้ไผ่อยู่แล้วเดินเหยียบ
ดูนะคะตลิ่งมันชันน้ำมันเซาะ
ต้องตี
มาทางนี้ลูก
โดนไม้แบบไม้ตามจริง ใต้ ใต้ข้างล่างเราไม่รู้มันมีอะไร
มันที่มันต้นไม้อะ กลัวจระเข้เหรอ
แทนยืนดิแทนแทนยืนดิ
ไม่มี ไม่มีจระเข้
เออนั่นแหละ
เนาะ โอ้โอ้ไปดึงน้องมาน้องมาไม่ไหว
ยืนได้
น้ำมันเชี่ยวไปดึงน้องมาช่วยกันจับค่อยๆเดินกลับมา เออช่วยกัน เร็วเออ
ตีขาตีขา
กางเกงหลุดแล้ว
ตีขาก่อนตีขาก่อน ตีขาตีขาตีขา
โอ้
ตีขาดิ ตีขาตุ้มตุ้มตุ้มเออนั่นแหละนั่นแหละ ยืดขาให้สุดไป ตีขาตีขา ตีขา
โอว่ายน้ำเป็นยัง โอว่ายน้ำเป็นหรือยัง โอเชียน โอเชียน ว่ายน้ำเป็นหรือยัง โม้เปล่า
เย็นไหม แทนหนาวแล้ว
ไปพากันขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องไม่สบาย
พอแล้วลูก
ไปเรียกแม่มาดูดิ
แม่กำลังจะมาแต่แม่เขาจะตัดไม้ไผ่แต่แม่เขาบอกหิวข้าวกินข้าวก่อน ไหลไปอีกแล้วไหลไปอีกแล้ว
แผลไหน
แผล เมื่อวานชนอะไรไม่รู้
ต้นไม้ไหน ยืนเดี๋ยวยืนยืนแทนยืนโอ้น้ำโคตรหนาว หนาวมาก หนาวขนาดผู้ใหญ่ยังหนาวเลย
พอแล้วเดี๋ยวไม่สบายพาขึ้นมาหนู
ไม่สบายใครใครแทนอ่ะ
พาขึ้นได้แล้ว โอ้ โอ้โอ้ น้องพาร์ทน้องเพชรน้องโอ้ ขึ้นได้แล้วลูกตัวเย็นเลยเดี๋ยวไม่สบายมาเร็ว น้องพาร์ทเร็วเดี๋ยวน้ำพาไปไกลเลยนะลูก ขึ้นแล้ว
ระวังลื่นล้มนะ
หนาวไหมครับหนาวไหมอุ้ยหนาวหนาวสั่นเลย น้องแพนหนาวสั่นเลย
หนาวไหมลูก ไปเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำเช็ดตัว
มาขึ้นมา
เสียงรถพ่อมันไม่เดินแต่อันนี้ทุกทีเลย มันไม่โดนเตะทำไมเหรอ
หืม
ไอ้ทำไมอ่ะ
ถ่ายหนูเล่นน้ำเก็บไว้ให้หนูดูตอนโตไง
ทำไมทำไม ทำไมไม่
ขึ้นก่อนน้องน้องหนาวน้องไม่สบาย
ทำไมไม่ลง
โอเชียนขึ้นก่อนโอเชียน
ระวังไม้โดนหน้าน้องอันนี้
หลบก่อน
จะเอาไปไหนอะ
เอาไปทิ้ง
เอาไปพาดไปฝั่งนู้น ทำอะไรอะพัด
ระวัง
มันไอ้นี่มันเดินไปเตะ
อ๋อมันเก็บดิ
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อเอาน้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปไหน
โอพาน้องขึ้นเลยโอเชียนหนึ่ง
ไปไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นเดี๋ยวพ่อจะพาไปทะเล
เฮ้ย
ไปหาดเจ้าหลาวอะเหรอ
ขอเล่นตรงนี้ได้ไหม ให้มันถอด
น้องหนาว พ่อพาน้องไปอาบน้ำไอ้เคสพาน้องไปอาบน้ำไปทั้งนั้นอ่ะ เออเดี๋ยวพี่ดูเพชรกับพัด พาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวเลยมันตัดแล้ว
โอใส่กางเกงเลยโอ ไม่ได้เอาผ้ามาเหรอ ผ้าน้องอะ
ไม่มีเลยมีแต่เสื้อ
ใส่ไปก่อน ถึงมันจะเปียกแต่ไม่ค่อยชื้นๆก็ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวไม่สบาย
แอนหายหนาวแล้วดิหายหนาวยัง
สั่นเลยอะ
อ่านดินหนาว ผู้ใหญ่ยังหนาวเลย
ตรงนู้นลึกนะหนูอย่าไปนะตรงนู้นอะ อย่าไปลึกเลยตรงนั้นอะ
เอาออกบ้าน
ตรงนู้นอะลึก ขนาดหน้าแล้งยังลึกอะ
เอ้าอึ๊บ
ให้อาย
หนึ่งสองสาม
มา มาจับมือยาย อือหือ มือยาย
รองเท้า
โอ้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 จับหนูมาขยับมานี้ก่อน ขยับมานี้ก่อนลูกให้พี่ให้พี่โอเชียนขึ้นก่อน
อันนี้รองเท้า
อ่ะ โอ้เอายกมาทางนี้เดี๋ยวน้อง อ่ะ ใส่เลยลูก ไปลูกไปอาบน้ำก่อน กลับก่อนโออุ้มน้องไปไอขี่อ๋องนั่งนู้น นั่งนู้นหันหน้าไปทางนู้นอ่ะหนูอ๋องขี่ขี่หลังพี่โอไป ขี่หลังไปอืมไปเดินไปก่อน เดี๋ยวยายไปก่อนนะน้องเพชรน้องพาร์ทเล่นเสร็จแล้วอย่าเล่นนานเดี๋ยวไม่สบาย พาน้องไป โอ้ย หายหนาวยัง
ไง
เอาเอา
วาง
เอ็งมาเล่นใหม่เริ่มใหม่
มาเร็ว
เอาไปเลย แบบช้าได้ไหมอะเร็วหนูไม่ได้แบบปานกลางอะ
ก็ใครร้องเร็วอ่ะ
พี่นาวเลยแหละหนึ่งสองสาม
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่ง
ไก่ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ
ไอโอ
ใบสองบาทห้าสิบ
เฮ้ยหนูไปแล้ว
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
เก่งมากเพชรเล่นเป็น
ไอโอโดนอีกแล้ว
ให้น้องเพชรเล่นด้วยให้น้องเพชรเล่นด้วย
แต่ก็ดีจะร้องไห้อีกแหละ มึงมาก็ได้เลย แม่จะทำเขา
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ทันเปล่าเล่นเปล่าโดนดีดนะโดนดีดนะใครโดน
หนึ่ง
เล่นเป็นเหรอ
ดีดนะ
สองเดี๋ยวหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ฮะ มั่วอย่างเดียวเลยเราอ่ะ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
น้องดีดคนเดียวเลย
ตัวเดาขึ้นไป
ไอเนี้ยมั่ว
ไอ้นี่ก็ผิด
เอาลงมาตัวเองก็ผิด เออ
นี่ ป้าไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวป้าไม่ยอมเล่น
น้องอยากดีดนะ อุ้ยดูผิวน้องกับผิวโอเชียนดิ หนูเอาแขนมา
กับน้องผิวเหมือนกัน ไม่เหมือนหนาดำกว่า
น้อยหน่าไม่ได้ดำหรอกแต่ว่าน้อยหน่าตากแดดมาก เอาไหม
หนึ่ง
อันนั้นน้องเขาเหลืองลูก
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ขอบ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
มันไปคนละอย่างกับเขาเลยโอ
ไข่ ไข่กรรไกร
ไอโอไอโอ
ไม่ไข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 ่
เขาไข่กันไข่กันไอโออยู่นี่ เขากันใจเขากันใจไอโอก็ไข่พอเขาไข่กันไอโอก็แบมือดิพอไหม
โอ้แบ
เอาใหม่เอาใหม่
แบไข่
เอาใหม่เร็ว
ไอ้ ติดหู
อ่า
โอ้ย
ห้าดีดหูพี่
เอาตังไอโอดีกว่า
หนึ่ง
สองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
หนึ่งใบไม่สองใบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
มีหลักฐาน
หนึ่งใบไข่
ผิดหมดทุกคนเลย
หนึ่งใบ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 
ทุกคนผิดหมดเลย
ใช่
นุ้ยมีหลักฐานอยู่นะเอาใครทำผิด
ถูผิดไง
เอาเอาเหรอโดนดีดเลยโดนดีดเลย
เอาแล้วใครจะดีแล้ว
ก็ผิดหมดผิดเหมือนกันหมด
อาดิผิดกันหมด
เฮ้ยไปเอาปลาดิ
เลยอ่ะ ผิดเหมือนกันหมด
เอาก็ผิดหมดคนไม่ได้เล่นก็ได้ดี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
ห้าสิบไปเทียบเลยแบบนี้เหรอ
ห้าสิบห้าสิบแบบนี้
ไอ้เทียบโดน
นี่
โอ้
ไอเนี้ยไอเนี้ยแปลว่า
ตบจน
ไอเนี้ยแปลว่า
ตบจนน้องดำ
ยี่สิบยี่สิบ